And get a good shot. They've got to get something with one pass, if that. That's just a terrific effort there from Kawhi. Thinks he's got a lane. That ball is destroyed off the glass. And then
Aldridge with the block, right?
And I love, no, that was Kawhi. And then there's LA getting a piece of it.
ใต้แป้นstory
วันนี้ผมจะพามารู้จักกับนักบาสที่ดีที่สุดในยุคนี้ 1 คนนะครับ ถ้าพูดถึง top 5 top 3 ในลีกเนี่ย เชื่อว่านักบาสคนนี้ไม่หลุดจากโผแน่นอน เขาคนนั้นคือ Kawhi Leonard เราจะมาดูว่ากว่าจะมาเป็นทุกวันนี้ของคาวายเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ชีวิตวัยเด็กเนี่ยของ Kawhi Leonard เนี่ยเขาเรียนอยู่ที่โรงเรียน Canyon Spring High School นะครับ เป็นโรงเรียนระดับมัธยมนะครับ Kawhi Leonard เนี่ยเชื่อไหมไม่ติดทีมโรงเรียนนะครับ ถามว่าเสียใจไหมผมว่า Kawhi Leonard ต้องเสียใจแน่นอน แต่เขาไม่ล้มเลิกในความฝันที่จะเป็นนักบาสเกตบอล NBA เขาเลยทำการไปปรึกษาอาจารย์ที่ปรึกษา บอกว่าถ้าผมอยากเป็นนักบาสเนี่ยผมต้องทำยังไง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาได้คำปรึกษาว่าเขาต้องย้ายโรงเรียนนะครับ เขาเลยย้ายไปอยู่โรงเรียน Riverside King นะครับ ที่นั่นเนี่ยเขาก็เล่นบาสอย่างเต็มที่ แล้วมีโอกาสได้ติดทีมโรงเรียนตามฝันนะครับ โค้ชได้เล่าว่าเขาโชคดีมากที่ได้ Kawhi Leonard Kawhi Leonard เนี่ยแค่ไม่ทำคะแนนนะ ยังสามารถ control เกมได้ เขารู้เลยว่าเด็กคนนี้เก่งมาก Kawhi Leonard rebound ดี assist ได้ทำเกมเป็น steal ได้ ป้องกันได้ แถมยังทำคะแนนได้อีกด้วย นี่คือสุดยอดผู้เล่นหนึ่งคนนะครับ โค้ชที่คิงเนี่ยบอกว่า Kawhi Leonard เนี่ยจะเป็นผู้เล่นระดับ All-Star โค้ชคนนี้มักจะบอกให้ทุกคนฟังเลยว่ายังไงเนี่ยคาวายจะต้องเป็นระดับ NBA ระดับ All-Star แน่นอน แต่ทุกคนก็เหมือนขำอะบอกว่าเฮ้ยตลกนะเพ้อเจ้อนะเด็กคนนี้มันจะเป็นไปได้ยังไง โค้ชคนนี้ได้บอกต่ออีกว่า Kawhi Leonard เนี่ยตอนที่อยู่ที่คิงเนี่ยเขาเนี่ยต้องร้องขอชีวิตกับ Kawhi Leonard เพราะว่าทุกวันเนี่ยไอ้ Kawhi Leonard เนี่ยซ้อมกับทีมเสร็จไม่ยอมกลับบ้าน จะ shoot เล่นต่อจะฝึกท่าต่างๆ ต่อจะซ้อมต่ออยู่คนเดียว โค้ชบอกว่าเขาเนี่ยต้องปิดโรงยิมเพื่อกลับบ้านไปเลี้ยงลูก4คน เขาต้องมาขอร้อง Kawhi Leonard ให้เลิกซ้อมทุกวัน ทุกวัน Kawhi Leonard จะซ้อมอย่างนี้ตลอด จนผ่านระดับมัธยมไปเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัย เขาเข้าสู่มหาวิทยาลัยซานดิเอโก มีเรื่องเล่าให้ฟังว่าที่ซานดิเอโก Kawhi Leonard จะมาซ้อมก่อนเพื่อน ไม่ได้มาซ้อมแค่แป๊บเดียวนะครับ โรงยิมยังไม่เปิด Kawhi Leonard มาถึงแล้ว เขาเล่าให้ฟังกันอีกว่า Kawhi Leonard เนี่ยถึงขั้นพกไฟเป็นของตัวเอง สามารถเปิดไฟเนี่ยส่องเข้าแป้นแล้วตัวเองไปซ้อมชูตก่อนโรงยิมจะเปิด หนักกว่านะครับ ทุกคนเนี่ยอาจจะมาซ้อมก่อนมาซ้อมเช้าสุดโรงยิมเปิด แต่คาวายเนี่ยพกไฟมาเปิดแล้วมาเปิดสนามเองแล้วมาชูตเองอยู่คนเดียว ที่ระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยมหาวิทยาลัยซานดิเอโกเขาเนี่ยไม่ใหญ่มาก ไม่ใช่มหาวิทยาลัยชื่อดัง โค้ชเลยบอกคาวายว่าจบปีแรกอย่าเพิ่งเข้า draft ถ้าคุณเข้า draft ปีนี้คุณเสียของ ให้อดทนรออีกปีหนึ่งแล้วคุณจะได้ draft รอบแรก สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันเป็นจริงดังโค้ชพูด พอปีที่เขาเข้า draft เนี่ยเขาไปคัดที่ต่างๆ โค้ชสเปอร์หนึ่งคนได้บอกว่า เขาไม่เชื่อว่าโค้ชป๊อปจะเอาเด็กคนนี้ เพราะเด็กคนนี้ไม่ได้มีแววดีขนาดนั้น มหาวิทยาลัยก็ไม่ดัง stat ในมหาวิทยาลัยก็ไม่โดดเด่น ไม่มีทางเลยที่ผู้เล่นคนนี้สเปอร์จะเอา ไม่รู้อะไรดลใจโค้ชป๊อปและทีมงานนะครับ โค้ชป๊อปชอบ Kawhi Leonard เชื่อหรือไม่นะครับ ในรอบ 10 ปีสเปอร์ไม่เคยได้ draft ดีๆเลย ในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนตั้งแต่ปี 1999 มาเนี่ยถึงปี 2010 เนี่ยสเปอร์เป็นทีมที่ดี ทีมที่ดีจะไม่ได้ draft เบอร์ต้นๆ จะได้ draft ท้ายๆ draft 20 40 50 ตลอด Kawhi Leonard คือคนแรกนะครับในรอบ 10 ปีที่สเปอร์ยอมเอาผู้เล่นตัวเองเนี่ยไป trade แลกมา เพื่อให้ได้สิทธิ์ draft อันดับที่ 15 โค้ชป๊อปนั่งมองหน้ากับ CEO อยู่วัน draft บอกว่าเราคิดถูกปะวะเนี่ย เราไปเอาใครก็ไม่รู้สักหนึ่งคนมาเนี่ยเขายังไม่แน่ใจฟอร์ม Kawhi Leonard เลย แต่เขาเชื่ออะไรสักอย่างว่าผู้เล่นคนนี้มีดี เขาเอาจอร์จฮิลไปแลกทีมก็ทุกคนก็งงว่าเอาจอร์จฮิลผู้เล่นที่กำลังเล่นดีๆ มีฟอร์มที่ดีในช่วงนั้นเอาไปแลก draft นับถอยหลัง 10 11 12 13 จะถึง 15 อยู่แล้ว โค้ชป๊อปยังไม่มั่นใจเลยว่านี่คิดถูกจริงเหรอ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อ Kawhi Leonard เข้ามาที่สเปอร์ โค้ชป๊อปบอกว่าเขาเลือกคนไม่ผิด โค้ชป๊อปให้สัมภาษณ์ภายหลังนะครับ เขาบอกว่าพอซ้อมกันได้สักพักหนึ่ง เด็กคนนี้มีพรสวรรค์มาก แต่ไม่เคยแสดงออก รูปร่างดี แขนยาว มือใหญ่ ป้องกันดี เขาบอกว่าลึกๆแล้วเนี่ย เขาแอบเห็นเงาของทิมดันแคนในร่าง Kawhi Leonard บุคลิกที่เหมือนกันของสองคนนี้คือทำงานหนัก บ้าซ้อม ซ้อมอยู่นั่นน่ะ ซ้อมอะไรไม่รู้ซ้อมเข้าไปอ่ะสองคนนี้บ้าซ้อม 2คือหัวอ่อน รับฟัง 3ไม่ดื้อไม่เถียงทำตามหน้าที่ นี่คือสิ่งที่คาวายมี จุดอ่อนของ Kawhi Leonard คือยิง 3 คะแนนไม่ได้ โค้ชป๊อปรู้ทันทีไม่มีปัญหา เพราะว่าสเปอร์ตอนนั้นเนี่ยมีโค้ช shooting มือดีอยู่ สเปอร์เนี่ยขึ้นชื่อเลยนะครับ เรื่องการฝึกยิง 3 คะแนน ฝึกยิงระยะไกลให้ผู้เล่น เขามีโค้ชชิปแองเกลแลนด์อยู่ ชิปแองเกลแลนด์เนี่ยเป็นโค้ชที่แก้ไขฟอร์ม shooting ได้ดีมาก เก่งขนาดไหนรู้ไหมเก่งขนาดที่ว่าสตีฟเคอร์เนี่ยที่เคยทำงานกับสเปอร์ อยากได้ชิปแองเกลแลนด์เนี่ยไปอยู่โกลเด้นสเตทพยายามจะขโมยหลายทีแล้วชิปแองเกลแลนด์เนี่ยก็เดินไปคุยกับ Kawhi Leonard บอกว่าเฮ้ยผมดูฟอร์มการยิงของคุณเนี่ย คุณมีท่าชูตคล้ายริชาร์ดเจฟเฟอร์สันผมว่าถ้าเราฝึกกันอีกสักหน่อยเนี่ยคุณน่าจะมีฟอร์มชูตที่ดีขึ้นเรามาฝึก3แต้มกัน เขาบอกว่าเขาโชคดีมากและรู้สึกดีใจที่ได้สอนคาวายมาก คาวายตอบกลับมาว่า ได้ครับโค้ชฝึกเลยครับวันนี้เราฝึกกันเลยไหมครับ Kawhi Leonard ไม่เคยเถียงไม่เคยถาม พร้อมฝึกโค้ชให้ทำอะไรก็ทำ โค้ชเนี่ยจับอยู่ 3-4 วัน บอกให้ Kawhi Leonard เพิ่ม follow through ปล่อยจังหวะให้ช้าลงให้มัน smooth ขึ้น Kawhi Leonard ทำไม่อิดออด จากผู้เล่นที่มี field goal ในตอนมหาลัยเนี่ยหรือมัธยมเนี่ยระดับ 22 23 25% แถวเนี้ยกลายเป็นว่าปีแรกเนี่ยเขามี field goal 3คะแนนเนี่ยสูงถึงเกือบ 40% อยู่ที่ 37% ปีแรกเนี่ยเขายิงไปทั้งหมด109ลูกลง41ลูก Kawhi Leonard เนี่ยยังทำงานหนักต่อไปทำหน้าที่ตามโค้ชขยันป้องกัน โค้ชเนี่ยยังไม่เชื่อมือ Kawhi Leonard มากในปีแรก เขาใช้ Kawhi Leonard ตาม job คือทำหน้าที่เหมือนบูธโบเว่นเนี่ยเด่นเรื่องป้องกันแล้วไปรอที่มุม corner ยิง3คะแนน พอยุคนั้นมีบิ๊กทีอยู่ มีปาร์เกอร์เดินเกมมีจิโนบิลี่คอยสร้างสรรค์มีดันแคนยืนใน นี่คือ3 star หลักของสเปอร์ในยุคนั้น คาวายมีหน้าที่ป้องกันไปรอที่มุม corner ยิง3คะแนน2คะแนน ปีแรก Kawhi Leonard ทำงานได้ดีมากทำงานกับโค้ชผู้ช่วยได้ดีซ้อมแก้ไข3คะแนน มี3คะแนนที่ไว้ใจได้แล้ว เราจะเห็นได้ว่า Kawhi Leonard เนี่ยพัฒนาได้เร็วมาก โค้ชป๊อปบอกว่าเขารู้เลยว่าผู้เล่นคนนี้เก่งมากๆพรสวรรค์สูงจบฤดูกาลแรกเขาบอกได้เลยว่าอนาคตเนี่ยเขาฝากความหวังไว้กับเด็กคนนี้ได้ พอมาปีที่2เนี่ยโค้ชป๊อปรู้เลยว่า Kawhi Leonard เนี่ยเป็นผู้เล่นที่เคมีเข้ากับสเปอร์ เขาเป็นผู้เล่นที่ไม่ปาร์ตี้ไม่หนีเที่ยวไม่อะไรไม่หลงแสงสีอะไรเล่นแต่บาสโฟกัสแต่บาสเกตบอลหวังว่าตัวเขาจะเก่งขึ้นโค้ชป๊อปเนี่ยเมื่อเห็นศักยภาพก็บอกให้ดันแคนเนี่ยส่งไม้ต่อให้ Kawhi Leonard เพิ่มบทบาท Kawhi Leonard ไปจากรอยิง corner เริ่มให้มีเกมสร้างสรรค์มากขึ้นข้ามยิง2คะแนน เพิ่ม play ให้เขา เพิ่มความมั่นใจให้เขาและให้เขาฝึกเองเกแลนต่อไป ปี2ปี3เนี่ยเขาเพิ่มการยิงจากปีแรกเนี่ย3คะแนน100กว่าลูกปี2ปี3เนี่ยยิงเกือบ200ลูก170ลูก180ลูก field goal เขาอยู่แถวๆ 40% 30% ปลายๆถือว่าดีมาก แล้วก็ระยะการยิงของ Kawhi Leonard เนี่ยจากเมื่อก่อนมีหน้าที่ยิงแค่มุม corner ทีเดียว คราวนี้มุมไหนก็ยิงได้มีโอกาสยิงได้ Kawhi Leonard บอกว่าเขาก็ได้เรียนรู้จากเกมการเล่นการซ้อมก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ประสบการณ์ในเกมเป็นสิ่งที่ช่วยเขาได้มากกว่า เขาทำงานร่วมกันทั้งโค้ชทั้ง Kawhi ก็ซ้อมหนักโค้ชเองเกแลนบอกว่าเขาไม่เคยเจอใครบ้าซ้อมขนาดนี้ Kawhi Leonard เนี่ย AR ก็ซ้อมเขาบอกอะไรไป Kawhi Leonard ทำตามหมด เขาถึงเก่งได้เร็วมากสื่อหลายสื่อเนี่ยค่อนข้างจะตกใจว่า Kawhi Leonard เนี่ยคือใครทำไมฤดูกาลที่ 3 สามารถพาสเปอร์คว้าแชมป์ได้คว้า MVP ได้ฟลุกหรือเปล่าอยู่ดีๆทำไมถึงขึ้นมาเก่ง แต่เหล่าสตาฟโค้ชบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลย ถ้าคุณได้เห็นผลงานในสนามซ้อม ถ้าคุณได้มาดูหลังบ้านว่าเขาทำงานหนักขนาดไหน เขาตั้งใจขนาดไหนเขาอุทิศตัวเองเนี่ยสำหรับการเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดขนาดไหน Kawhi Leonard ได้เคยบอกไว้ว่าตัวเขาเนี่ยไม่เคยอยากจะเป็นไมเคิลจอร์แดนคนที่ 2 ไม่เคยอยากจะเป็น Lebron James โคบี้ทีแม็กใครก็ตามในโลกนี้เขาไม่อยากเป็นใครเลย แต่ตัวเขาเนี่ยอยากเรียนรู้ข้อดีของทุกคนและเอามาปรับใช้ของตัวเอง โค้ชป๊อปบอกว่าเขารู้ทันทีว่าผู้เล่นคนนี้กระหายจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุด มันเป็นเรื่องยากมากนะครับแมตต์บอนเนอร์เพื่อนร่วมทีมของเขาบอกว่ายากมากผู้เล่นเนี่ยฝึกมาชูตมาเนี่ย13-14 ปีเล่นตั้งแต่ 6-7 ขวบพอเข้าลีกแล้วอายุ 20 จะยอมสละเวลามาทำงานหนักเปลี่ยนท่าชูตให้ถูกต้องเป็นเรื่องยากมากๆเขาแทบไม่ค่อยเห็นใน NBA แต่ Kawhi Leonard ทำนะครับ นี่คือข้อดีของ Kawhi Leonard นะครับผู้เล่น two way ที่ดีที่สุด ป้องกันดีที่สุดเป็นผู้เล่นป้องกันยอดเยี่ยมเกมรุกก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ3คะแนนจากคนไม่ยิงเลย ปีแรกเนี่ยยิงไม่ถึงลูกต่อนัดนะครับ กลายเป็นทุกวันนี้ยิงกระจายไปแล้ว Kawhi Leonard ในวันนี้ที่เล่นอยู่กับ Clippers เนี่ยกลายเป็นว่า3คะแนน Kawhi ปล่อยไม่ได้ ทุกอย่างไม่เคยฟลุกนะครับ ผู้เล่นคนนี้ไม่ได้ออกมาพูดไม่ได้อยู่ในหน้าที่สื่อ แต่สิ่งที่เขาทำคือเข้ายิมซ้อมปรับปรุงซ้อมแก้ไขไม่แปลกใจนะครับที่เขาจะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในยุคนี้นะครับ เอาล่ะครับนี่ก็คือเรื่องของ Kawhi Leonard นะครับจากคนที่ไม่ติดทีมโรงเรียน จนกลายเป็นผู้เล่นที่เป็น MVP Final ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นแค่อยากเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดอยากเก่งขึ้น ผิดหวังได้ล้มเหลวได้ แต่ไม่ล้มเลิกนะครับ เอาล่ะครับหวังว่าพวกคุณคงจะได้รู้จัก Kawhi Leonard มากขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ อ้าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับส่วนก็ใครที่หาช่องบาสดูอยู่ก็ฝากไปบอกเพื่อนนะครับว่าแวะมาดูช่องนี้บ้างช่องนี้ก็เป็นช่องบาสที่ ชั่วโมงนี้ช่องบาสก็หาดูยากอะเนอะก็มีอยู่ 2-3 ช่องนะแวะมาดูกันได้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ